หลังจากที่ขึ้นจากดำนาแล้วก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยว
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. Oh, ah. We're moving places I can't control. I don't know how to be without you. I don't feel whole. Look what you've done to me now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You like liquid honey. You like liquid honey. No, you like liquid honey. You like liquid honey. You like liquid honey.
มันตกบ่ล่ะ
บ่
ใส่น้ำไปเลยบ่
จ้า
ใส่น้ำเลยเนาะ
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get How I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always flaunt. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like.
จะอี <laughs> ดูน้องได้ยิ้ม หลังจากที่ไม่ค่อยได้มาหานานแล้ว เดี๋ยวมาดูเห็ด มาดูเห็ด
ใส่มาไปนะ
บ่ ข่อยไปนาเจ๊เขือมา ไปดำนา ข่อยก็แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
<laughs>
จะไปหาทางใด
เขาจ้างบ่
บ่ จ้างคนอื่นอยู่
ก็บ่ได้จ้างเจ้า <laughs> คือบ่
ไปเก็บหม่องใด
ในดงพุ้นล่ะเนาะ
ดงบ้านเฮาบ่
ดงบ่ พูดในงานพุ่น ดงบ้านพลไว้ ต้นนี้ดงบ้านหนองอุ๋งนี่ ต้นนี้หนองตะปอง เห็ดยูคาต้นนั้น
เห็ดยูคาติ เห็ดยูคานะคะ ไปหามาที่ทุ่งนา
<laughs> ตอนนี้ไปหามาแต่ในป่า
จ๊ะเอ๋
หมดเด้ลูก หมดเด้ หมด หมด พี่เอ้ย หมด เป็นละนอน
เอาไปขายจังใด
เอาไปขายเป็นกองจังซี่นี่
กองละเท่าไหร่
พูดกองในงานพุ่น ในกระด้งกว่ายังงามกว่า
นั่นล่ะ
เอามาแต่บ้านคุ้ง
กองหนึ่งจักบาท
มันกระโดดยังไง
มีคนซื้ออยู่
อย่างนี้เหรอเนาะ
ข่อยไปย่างเลาะตลาด ข่อยเห็นแต่นั่งหน้าเหี่ยวกันอยู่
<laughs> แต่คนสิมาซื้อก็คือว่า เจ้าว่าจังใดแล้ว เอาเยอะ
แต่ก็ขายเบิดซุมื้อว่าติ
เอาเบิดเอาไป ติ เขาก็ไปดำนา เห็ดนี่มันออกโดนละเดี๋ยวพากันบ่ไปเบิ่ง
จะว่าบาน
มันเคยเก็บนะ เดี๋ยวก่อนมันไปเก็บมามีแต่ดอกงามๆเด้ ไอ้สิแม่นหน่อย
เอาไปนาก็บ่ได้เบิ่งบ่
บ่ ต้นนี้มันอยู่บ้านหนองอุง ต้นนี้มันอยู่นา ไปแล้วเมื่อวานก็เห็น โห เลยว่าไปหาเห็ด มาตีมันหัว โอ้ หมดแล้วเนาะ
เอาหอดหมดมานำ
นั่นบ่
เจ๊ อาซื้อก๋วยเตี๋ยวมาสองถุง เอาแต่ละถุงหนึ่งอ่ะ
เอ้ย
มาเอาแต่ละถุงหนึ่งอ่ะ แวะมาให้เด่น แวะเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้เด่นนี่ อยู่ในรถนี่มาเอาก๋วยเตี๋ยว ซื้อมาเอาคนละถุง
กินหยัง
เส้นเล็ก คือกันเบิดล่ะ
อาคือกินเส้นเล็กเป็น
ก็กินแต่อันนี้แหละ
เขากินแต่เส้นมีเหลือง กินเลยบ่ กินเลยบ่
แล้วน้องได้กินอะไร
นี่เดี๋ยวกินเดียวเลย
เอ้า กินได้อยู่บ่
กินได้
เดี๋ยวพามาดูเห็ดข้างในนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นี่ ขายก็ได้อยู่มั้ง 300-400 เนี่ย ก็ พูดกับ FC สิ พูดได้ยัง
บ่ บอกบ่เป็น
บอกหวย FC สิ หวยออกหยัง สิบอกจังใดว่าที่คนเว้าบ่ได้ <laughs> แม่นเนาะ โอ้ย
ร้านใด
ร้านนั่นน่ะ มองสี่แยกบ้านหนองปะอุงอะ แซ่บอยู่อะ เคยไปซื้อ
เป็นยังไง กินบ่เบิดมันจะอืด น้ำไปทางหลังไม่หอย ผมจะได้ก็เพราะว่า
เอาแล้วเจ้าของกินหยัง
เขาบ่ทันกินดอก มาอยาก บ่ได้ซื่อๆ ไปกินหน้าบ้านมันฮ้อน ไปอย่าหน้าบ้าน ลุกลุก ไป
โอ้ลงไปเก็บ
ซิมเบิงซิมเบิง
น้ำเพียงเอียว
บ่อยาก มันฮ้อนหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวนะฮ้อน
ซิมเบิง กินข้าวแน่ โอ้ย
แตกบ่หัว แตกบ่
อะไรโดนโต๊ะวะจิดังปึ๊กเลย
เจ็บดอก
มันก็เบิ่งเจ้า
ดูหน้าดูหน้า คนหัวโขกโต๊ะ
เห็ดว่าเบิ่งเห็ด เห็ด ว่าเบิ่ง
เมื่อถอกหิวข้าวไปกินข้าว
จ้าละบ่สิกินก๋วยเตี๋ยวนั่นจ้าละบ่
บายบาย ได้บายบาย
บายก่อนเร็ว
บายบาย